มารู้จักกับลายไทยอีกชนิดหนึ่งนะครับ เรียกว่าลายแข้งสิงห์
เป็นลักษณะลายไทยที่อยู่ในรูปทรงสี่เหลี่ยมทแยงมุม โครงสร้างเหมือนกับที่ครูโย่กำลังวาดให้ดูอยู่เลยครับ โดยการวางเรียงร้อยต่อกัน
ตั้งแต่1ตัวขึ้นไปนะครับ ประกอบกันด้วยเส้นลักษณะต่างๆนะครับ เช่นขมวดบ้างหมากบ้างสอดไส้บ้าง ลักษณะของลายแข้งสิงห์นะครับ จะประดับอยู่ตามสถานที่ต่างๆ อาจจะเป็นแนวตั้งแนวนอน เช่นอยู่ตามเสาประตูหน้าต่าง วัดขาโต๊ะขาเตียงขาเก้าอี้ก็ยังมีครูโย่ยกตัวอย่างวิธีการวาดพอที่จะเข้าใจและวิธีการเล็กน้อยจริงๆแข้งสิงห์ก็มีหลากหลายแข้งสิงห์ใบเทศแข้งสิงห์เปลวอยู่ที่ช่างจะจินตนาการเอานะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม คลิปหน้าครูโย่วาดอะไรติดตามกันไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดบันทึกไว้ศึกษาได้นะครับ สวัสดีครับ